คือสาวน้อยผู้หิวโหยในการหลับนอน ง่วงเหงาหาวนอนตลอดเวลา
แหละตารถเลย
อ่า โตโตเร็วๆล่ะอย่าดื้อล่ะรู้เปล่า โชคดีโชคดี
สะดุ้ง
เอารถแม่มึงไง
เหวอ
สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ
เออเสียงก็เศร้าใช่
ใครใส่แว่นแก่ดำเลย
วันนี้เรา นี้เราจะไปไหนกัน
ไปกินข้าว
กินข้าวที่ไหน ไปกินข้าวที่ไหนพี่โอ
มันอยู่เรียบด่วนอ่ะ
ไปกินข้าวที่ไหน
ไม่บอก
มันอยู่เรียบเรียบเรียบไป
อย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอก
เรียบด่วนเหรอ
พามันไปกินเนื้อหมา
ไปกิน ข้าวผัดกะเพราทาง
กะเพราอันนั้นแน่เลย สุดปัง
อย่าอย่าเพิ่งไปบอก
อยากกินผัดกะเพราวะ กินอะไรอ่ะ กินขี้
เอาอันนั้นให้ข้าใส่ดีกว่า
เดี๋ยวถึงร้านเลยเดี๋ยวเรามากิน ถึงที่ร้านกันแล้วนะคะ นี่เราอยู่ที่ร้านอิงเอิญ เป็นอาหารใต้เวียดนามใช่ไหมคะป้าเบล
เฮ้ยดูสิรออะไรอ่ะ
เอาหมูมากินหน่อยจิ้มมัน
นี่ไง
นะครับอ่ะใส่น้ำจิ้มลงไปหน่อย
เรากินแหนมเนืองมาผิดทั้งชีวิต น้องใส่เส้นหมี่กับหมูย่างลงไปด้วย
แล้วน้องก็ห่อปิดอย่างนี้
ห่อ
อ่า เลย นั่นแหละ โอ้โห
หลนลูกเอ้ย ปากหนูจิ๊ดเดียวเอง
เยี่ยมมาก โอ้โห
ทำไมเหงื่อมันออกอ่ะ
จะออกไหมเนี่ย
เธอจะออกไหมเนี่ย
คือสาวน้อยผู้หิวโหยในการหลับนอน ผู้ง่วงเหงาหาวนอนตลอดเวลา ในช่วงกลางคืนนั้น เธอเล้าหรือที่จะดูการ์ตูน และเธอมักจะตื่นในยามเช้า เพื่อมาปลุกแม่และเล้าหรือดูการ์ตูนต่อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ น้องเชนด้วยนะคะ